สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าสหรัฐได้ให้เงินช่วยเหลือมากกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและอาจจะถึง 350,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกับยูเครนนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องที่โง่มากหากสหรัฐนั้นยังคงให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ยูเครนโดยไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทนก็บอกว่ายูเครนนั้นมีที่ดินที่มีมูลค่ามหาศาลทั้งในแง่ของแร่ธาตุหายากในแง่ของน้ำมันและก็ก๊าซรวมถึงในแง่ของสิ่งอื่นๆซึ่งยูเครนก็ได้ตกลงโดยพื้นฐานแล้วว่าจะอนุญาตให้สหรัฐเข้าถึงการขุดแร่มีค่าเพื่อแลกกับการช่วยเหลือทางทหารและตนก็สนใจในข้อตกลงดังกล่าว โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าตนคาดหวังว่าจะมีข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นไม่ว่าสงครามและการเจรจาที่เป็นไปได้จะดำเนินการเป็นอย่างไรพวกเขาอาจทำข้อตกลงหรืออาจไม่ทำข้อตกลงพวกเขาอาจเป็นรัสเซียในอีกสักวันหนึ่งหรืออาจจะไม่ใช่แต่เรามีเงินทั้งหมดนี้ในนั้นตนก็จะบอกว่าตนต้องการมันคืนตนต้องการแร่ธาตุหายากมูลค่าเทียบเท่ากับ 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและพวกเขาตกลงที่จะทำเช่นนั้นดังนั้นอย่างน้อยเราก็ไม่รู้สึกโง่ไม่เช่นนั้นเราก็โง่ตนบอกพวกเขาว่าเราต้องทำต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่เราไม่สามารถจ่ายเงินจำนวนนี้ต่อไปได้อีกทั้งนี้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้ยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ายินดีที่จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับแร่ลิเธียมไทเทเนียมและโลหะอื่นๆของประเทศอย่างไรก็ตามเซเลนสกี้ก็ได้ยืนกรานด้วยเช่นกันว่าผู้ที่สนับสนุนยูเครนจากตะวันตกจะต้องช่วยกันผลักดันกองกำลังของรัสเซียออกจากดินแดนที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุเสียก่อนก่อนที่พวกเขาจะสามารถลงทุนในแหล่งทรัพยากรแร่ธาตุหายากเหล่านั้นขณะเดียวกันหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวถึงว่ายูเครนอาจเป็นรัสเซียในวันหนึ่งทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสถานการณ์ในยูเครนสอดคล้องกับคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นส่วนใหญ่ความจริงที่ว่าส่วนสำคัญของยูเครนต้องการที่จะกลายเป็นรัสเซียและได้เป็นเช่นนั้นไปแล้วถือเป็นข้อเท็จจริงนั่นคือการผนวกภูมิภาคของยูเครนทั้ง4เข้ากับรัสเซียในปี 2022 ปรากฏการณ์ใดๆก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยมีความน่าจะเป็นถึง 50% ที่จะใช่หรือไม่ก็ตามในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแสดงจุดยืนสนับสนุนข้อตกลงต่างตอบแทนทางทรัพยากรกับสหรัฐแลกกับการรับประกันความมั่นคง เป็นส่วนหนึ่งทางออกแห่งสันติภาพที่อาจเกิดขึ้นพร้อมยอมรับว่ายูเครนไม่อาจจะพึ่งพายุโรปแต่เพียงอย่างเดียวได้หากปราศจากแรงสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาในการต้านทานกองกำลังของรัสเซีย วโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าถ้าเรากำลังพูดถึงข้อตกลงเมื่อนั้นก็ทำข้อตกลงกันเลยเราจำเป็นต้องหยุดปูตินและปกป้องสิ่งที่เรามีภูมิภาคนิโปรที่ร่ำรวยมากๆในภาคกลางของยูเครนกำลังดำเนินการในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับการยึดครองยูเครนเป็นที่ตั้งของแหล่งทรัพยากรคิดเป็นสัดส่วน 5% ของโลกอุดมไปด้วยไทเทเนียมยูเรเนียม เหล็ก แมงกานีส และก็ลิเธียม เช่นเดียวกับแร่ rare earth ที่ถูกมองว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา การให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันว่าสหรัฐนั้นควรเข้าไปถึงทรัพยากรทางธรรมชาติของยูเครน โดยไม่พิจารณาว่าข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เซเลนสกี้ก็เตือนนะครับว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์ถอนแรงสนับสนุนที่สหรัฐมอบแก่ยูเครน มีเพียงยุโรปลำพังนั้นไม่อาจจะรองรับความต้องการการช่วยเหลือจากยูเครนได้อีกต่อไป และก็มีความสุ่มเสี่ยงว่ายุโรปนั้นไม่สามารถรับประกันความปลอดภัย โดยปราศจากสหรัฐ และก็พูดมาโดยตลอดว่าเขามีความต้องการในการที่จะให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วยดูแลด้านความมั่นคง แทนที่เพียงแค่ยุโรปอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ เซเลนสกี้บอกว่าเขาก็พร้อมที่จะเจรจา แต่ต้องการให้ยูเครนนั้นทำมันในลักษณะต้องการเป็นคู่หู โดยเขาระบุว่าจะเสนอมอบสัญญาการฟื้นฟูที่น่าดึงดูดใจ และสัมปทานต่างๆเนี่ยครับให้กับบริษัทของสหรัฐอเมริกา นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internews ด้วยครับ